สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองพฤษภาคมสองพันยี่สิบห้านะครับยี่สิบสี่โทษที จะนึกถึง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า อยู่เรื่อยเลย นี่คือยังเป็นฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ UCL นะครับ รอบรองชนะเลิศ นัดที่หนึ่งทับสอง จบลงไปทั้งสองคู่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ เมื่อวานนี้หนึ่งคู่ บาเยิร์นมิวนิกเสมอกับเรอัลมาดริดไปสองประตูต่อสอง เดี๋ยวไปเยือนนะครับ เดี๋ยวไปเยือนบ้างนะบาเยิร์นมิวนิก อีกหนึ่งคู่นะครับ เยอรมันนะครับ เยอรมันเข้าสอง สองทีมเลยเนาะ ดอร์ทมุนด์นะครับ เสือเหลือง เปิดบ้านเอาชนะ เปแอสเช เมื่อคืนนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เชือดนิ่มๆเลยครับ ก็เดี๋ยวว่ากันนัดสองนะครับของ เปแอสเช ก็ทำให้ดอร์ทมุนด์กุมความได้เปรียบก็ไม่แค่ลูกเดียว แต่ว่าบอลยุโรปในลูกเดียวเนี่ย ยาก อืม แต่เยือน เปแอสเช อาจจะยิง ยิงได้ สามหนึ่ง สามศูนย์ อะไรก็ได้ สองศูนย์ ก็ได้อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวว่ากันนัดที่สองนะครับ โดย นัดที่สองเนี่ยจะไปเตะกันอาทิตย์หน้านะครับ ก็สรุปนัดที่สองก็ดังนี้นะครับ วันพุธที่แปดนะครับ วันพุธที่แปดพฤษภาคมเนี่ย เวลาตีสองนะครับ เปแอสเช จะต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์นะครับ โดยที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยกุมความได้เปรียบอยู่ หนึ่งสกอร์ ราชันชุดขาวแล้วก็เรอัลมาดริด จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เสือใต้นะครับ ก็ยังเสมอนะครับ อาจจะถึงดีกาก็ได้ ก็ตรงกับวันพฤหัสที่เก้าพฤษภาคม นะครับ ตีสองเช่นกันนะครับ ดังนั้น ติดตามรับชมนะครับ ส่วนวันนี้อากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีลมมาสักแอะหนึ่งนะครับ เปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืน ก็ค่าไฟ มาเด็ดๆแน่รอบนี้ ก็เข้าใจว่า กรมอุตุบอกว่า พรุ่งนี้นะครับ อากาศจะเริ่มเย็นลง อุณหภูมิจะเริ่มลดลงอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติครับ ไม่ได้โทษกรมอุตุนะครับ เราก็ได้แต่หวังนะครับ ถ้าอุตุ มีเครื่องเทค เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยี ดาวธงดาวเทียมจับคลื่นความร้อน จับคลื่น ฝนฟ้าอากาศ เราก็ ตั้งหน้าตั้งตาหวังรอคอยสิ่งนั้นเพื่อให้อากาศมันเย็น แต่แถวร้อยเอ็ดสารคามอะไร มีตกบ้างนะพี่น้องทางนั้นน่าจะเย็นชุ่มฉ่ำบ้าง ขอให้ตกนะครับ ขอให้ตกเพราะว่ามันร้อนเหลือเกิน แล้วก็มันเสี่ยงต่อการเป็นฮีทสโตรกนะครับ สำหรับผู้ที่อายุเยอะไม่ไม่ต้องอายุเยอะหรอกประมาณแอดนี่แหละ เออ ไม่กล้าจะออกไปไหน ในกลางแดดอะไรประมาณนี้ดังนั้นขอให้ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นก็อย่าออก แดดมากประมาณนี้คลื่นคลื่นความร้อนไม่เท่าไหร่คลื่นจากใต้ดินที่เป็นความร้อนนี่ก็ มันระอุนะครับมันระอุขึ้นมานะครับเอออะ คลิปนี้เอาประมาณนี้ครับสั้นๆนะครับมีแค่คู่เดียวเมื่อคืนนี้สวัสดีครับ